สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับครูเนตร ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอกนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูคำที่เน้นตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ กล่าวว่าการสืบพันธุ์ของพืชดอกแบบอาศัยเพศ ซึ่งคำคำนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าการสืบพันธุ์ที่หมายถึงต้องใช้อะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน จะต้องใช้เกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียนะคะ ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ในคาบนี้นะคะ นักเรียนสามารถอธิบายการสืบพันธุ์ของพืชดอกได้นั่นเองค่ะ
จากที่เราได้เรียนมานะคะในคาบที่แล้วก่อนหน้านี้เราทราบดีกันอยู่แล้วนะคะว่าเกสรทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกกันก่อนนะคะ โดยจะต้องมีการปฏิสนธินะคะระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ซึ่งเมื่อเกิดการปฏิสนธิกันแล้วนะคะ จะเกิดเป็นพืชต้นใหม่ได้นั่นเอง โดยจะต้องผ่านกระบวนการถ่ายละอองเรณูค่ะ ซึ่งกระบวนการถ่ายละอองเรณูนะคะ ประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนด้วยกัน กับขั้นตอนการปฏิสนธิของพืชดอกนะคะ นั่นก็คือ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ละอองเรณูนะคะจะปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมียนั่นเองค่ะ จากภาพนะคะจะเห็นได้ว่า ละออง เรณูนะคะจากเกสรเพศผู้ ได้ไปตกบนยอดเกสรตัวเมียนะคะ ที่มีลักษณะเป็นจุดๆสีเหลืองค่ะ อาจจะเกิดจากกระแสลมนะคะ เกิดจากมนุษย์หรือเกิดจากสัตว์นะคะจำพวกแมลงที่ไปเกาะบริเวณเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียนะคะ จึงทำให้ เกิดการปฏิสนธินะคะในขั้นต่อไป ซึ่งก็คือขั้นที่สองนะคะ จะเห็นได้ว่าละอองเรณูนะคะเริ่มงอกหลอดไปตามเกสรเพศเมียค่ะ จากภาพนะคะจะเริ่มมีหลอดนะคะยาวลงมาในเกสรเพศเมีย สำหรับขั้นที่สามนะคะ นั่นก็คือละอองเรณูนะคะได้งอกเป็นหลอดยาวนะคะ เข้าไปผสมกับเซลล์ไข่และเกิดการปฏิสนธินั่นเอง หลังการปฏิสนธินะคะจะเห็นได้ว่า ดอกไม้ของพืชนะคะจะเริ่มเหี่ยวและร่วงลงไปนั่นเอง โดยจะเหลือแต่รังไข่นะคะ ซึ่ง รังไข่นะคะ จะเจริญ กลายเป็นผลนั่นเอง ส่วนผนังรังไข่นะคะ ก็จะเจริญเป็นเปลือกนะคะและเนื้อของผลไม้ ส่วนออวุลนะคะ ก็จะเจริญเติบโตไปเป็นเมล็ดนั่นเอง โดยภายในเมล็ดนะคะ จะเก็บตัวอ่อนเอาไว้ และจะเก็บสะสมสารอาหารเอาไว้ภายในนะคะ เพื่อเกิดไปเป็นต้นพืชต้นใหม่ได้นั่นเองค่ะ จากที่ได้เรียนไปในคาบนี้นะคะ สามารถสรุปได้ว่าการถ่ายละอองเรณูของพืชดอกนะคะ ประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนค่ะ หนึ่งนะคะ คือละอองเรณูปลิวไปตกอยู่บนยอดเกสรเพศเมีย และได้รับอาหาร สองนะคะ ละอองเรณูเริ่มงอกหลอดแทงไปตามก้านของเกสรเพศเมีย สาม ละอองเรณูงอกเป็นหลอดยาว ไปผสมกับเซลล์ไข่เกิดการปฏิสนธิค่ะ หลังจากเกิดการปฏิสนธินะคะ ส่วนประกอบต่างๆของดอกนะคะ ก็จะเหี่ยวและร่วงลงไป ส่วนรังไข่และออวุลนะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโตต่อไป โดยที่รังไข่นะคะจะกลายเป็นผล ออวุลนะคะ ก็จะกลายเป็นเมล็ดนั่นเองค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนสรุปความรู้ที่ได้จากในการเรียนคาบนี้ ในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์